กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะเป็นขมิ้นชันที่คัดขึ้นมานะคะแล้วก็ เลือกเฉพาะขมิ้นที่เขาเรียกว่า มีผลที่สวยนะคะอันใหญ่แล้วก็สกัดเอาเปลือกออกเราจะไม่บดทั้งเปลือกนะคะเพราะเปลือกมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเราจะเอาแบบเนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วนำไปบดผงปริมาณการใส่เนี่ยนะฮะใส่มากกว่าท้องตลาดทั่วไปแล้วมีใส่สารสกัดตัวหนึ่งในขมิ้นนั่นก็คือเคอร์คูมินอยด์นะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะเหมาะสำหรับอะไรบ้างใครที่มีปัญหาเรื่องของอาหารเป็นพิษนะฮะจุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะปวดท้องแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมวนมวนท้องคุณต้องทานขมิ้นชันนะคะเพราะว่าขมิ้นชันเป็นสมุนไพรปกติเนี่ยเราทานขมิ้นชันเนี่ยเขาจะแนะนำให้ทานประมาณสอง สาม สี่ ห้าเม็ดนะฮะบางทีก็หกเม็ดแต่ขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยด้วยความที่เขาใส่เนี่ยนะสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเยอะกว่าเจ้าอื่นเนี่ยเราทานแค่เม็ดสองเม็ดก็รู้เรื่องแล้วนะคะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านนะฮะซื้อเก็บไว้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะราคาเนี่ยนะฮะปกติเนี่ยนะฮะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อแบบห้ากระปุกเนี่ยนะคะก็จะเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะสนใจสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือ ไลน์แอดสุขภาพดีนะคะ นิกกี้พิมพ์หายหน้าหายตาไปนานนะคะน้องชายนะคะเขาบอกประกาศช่วยเหลืออาทิตย์ริวนะคะหลังเจอมรสุมชีวิตหนักเพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ อาร์ เอส เหมือนกันนะคะอยู่ค่ายเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นข่าวที่สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนคลับนะคะเป็นอย่างมากรู้สึกวันนี้ไอ อาทิตย์ริวนี้จะขายอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นะ ปัฐวิกรณ์นะมีคนเห็นนะคะ เขาบอกว่านะคะเป็นเรื่องราวของอดีตพระเอกยุค เก้าสิบ นะคะอาทิตย์ริวนะคะอีโอมเถียงฉันเมื่อวานเขาชื่อริวอาทิตย์ไม่มีเขาชื่อริวอาทิตย์ถูกแต่ไม่มีใครเขาเรียกอย่างนั้นเขาเรียกอาทิตย์ริวกันหมดนะคะอีโอมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยชีวิตตอนนี้ว่าไม่มีบ้านเขาอยู่คอนโดกับแฟนเขานะคะแต่เป็นคอนโดเก่าๆอยู่แถวถนนวิภาวดีอันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งดูช่องอมรินทร์ทีวี ไม่มีครอบครัวมีลูกด้วยกันสามคนหาเงินเลี้ยงชีพเขาบอกว่าบางวันก็ขายของได้บางวันก็ขายได้สองสามร้อยบางวันก็ขายไม่ได้เลยก็ต้องนอนข้างถนนนะคะพร้อมทั้งเผยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็ป่วยเป็นไบโพล่าแต่ว่าป่วยนานแล้วนะคะปัจจุบันไม่ได้ป่วยแล้วนะคะรักษาหายแล้วนะคะมีมีแฟนเช่าอพาร์ตเช่าเช่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดเก่าๆอยู่เดือนละ สามพัน กว่าบาทนะคะอยู่กับแฟนในห้องเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะคะก็มีที่นอน มีโต๊ะหมู่บูชาพระนะคะแล้วก็เหมือนกับเขาเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบพอเพียงนะคะ เขาบอกว่านะคะล่าสุดนะคะนิกกี้พิมพ์นะคะดารา นักร้องนักแสดงรุ่นเดียวกันเนี่ยนะคะได้ประกาศผ่านทาง Facebook โดยแจ้งว่าหากมีใครเนี่ยนะคะมีเบอร์ติดต่ออาทิตย์ริวนะคะช่วยแจ้งตนเองหน่อยพร้อมให้ความช่วยเหลือและก็หางานให้ทำนะคะน้องนิกกี้ของดิฉันนะคะ เขาบอกว่ามีข้อความว่าใครมีคอน contact นะคะอาทิตย์ริวรบกวนแจ้งผมมาด้วยนะครับผมจะให้งานเขาและอยากช่วยเหลือเขาฝากข้อความทาง inbox มาได้เลยครับนะคะเพราะว่าเขาอยู่ อาร์ เอส เหมือนกันเขาเป็นศิลปิน อาร์ เอส นะคะสมัยก่อนเขาเซ็นสัญญากับ อาร์ เอส นิกกี้นิกกี้เนี่ยเมื่อก่อนออกอัลบั้มเด็กผีนะคะอาทิตย์ริวนี่ก็เล่น M เล่นเล่น เอ็ม วี เล่นละครนะคะของทาง อาร์ เอส สมัยก่อน อาร์ เอส ก็ทำเยอะนะคะก็จะมีฝ่ายผลิตละคร มีหนังมีทำเพลงมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เขาบอกว่าโดเขาบอกว่าดังพันกรอ้นสลาวุธส่งกำลังใจให้อาทิตย์ริวนะคะเขาน่าจะอ้นสลาวุธน่าจะรุ่นรุ่นรุ่นมามาคู่กันเป็นดัชชี่รุ่นแต่งตั้งนะคะตอนนั้นยังไม่มีประกวดเป็นรุ่นแต่งตั้งก็จะมีอาจะเป็นดัชชี่รุ่นที่แบบว่าแกะมาแล้วก็มีแท่งแล้วก็กินแต่ดัชชี่ได้อะพี่เต๋าจำได้เพราะกูเกิดยุคนั้นนะคะลงหนังสือ The Boy นะคะ แล้วก็ลงโฆษณาเยอะมากอันนิตยสารเนี่ยนะคะก็ ล่าสุดนะคะหลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไปนะฮะอย่างน้องดังพันกรนะคะบุญยจินดาอดีตเพื่อนร่วมค่าย อาร์ เอส นะคะ เมื่อสมัยยุค เก้าสิบ เนี่ยนะคะ ก็ได้นะออกมาโพสต์ภาพในวันวานผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของน้องดังให้กำลังใจอาทิตย์ริวนะคะโดยเป็นรูปสมัยนะไปออกรายการดังนะคะในช่วงยุค เก้าสิบ ด้วยกันนะคะตอนนั้นน้องดังเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะดังมากนะคะเพลงท้องก็ไม่รับนะคะ ทางด้านอดีตเพื่อนนักแสดงนะคะที่อยู่ในวงการแล้วก็ถ่ายแอดโฆษณาด้วยกันอย่างบ่อยมากเขาก็มาคู่กันเลยนะคะก็คืออ้นสลาวุธมาศทอง ก็ได้ออกมาโพสต์รูปนะคะภาพแล้วก็แคปชั่นผ่าน อินสตาแกรม นะคะส่วนตัวเป็นภาพสมัยที่ทั้งคู่เนี่ยนะขึ้นปกนิตยสาร The Boy นะคะ number หนึ่งร้อยเก้านะด้วยกันพร้อมแคปชั่นนะคะเป็นกำลังใจให้นะครับริวได้ทราบเรื่องราวชีวิตปัจจุบันของเขาตกใจเหมือนกันนะครับ ครั้งหนึ่งในยุค เก้าสิบ เนี่ยเราเคยได้ถ่ายโฆษณาคู่กันอาจเป็นเวลาช่วงหนึ่งไม่นานพอจะทำให้สนิทสนมกันมากมามากมายแต่มองเขาอยู่ห่างๆเสมอเคยส่งข้อความไปหามีอะไร มีอะไรไม่สบายใจหรือหนักหนามาคุยกันได้นะคะอ้นสราวุธเขาก็เคยส่งข้อความไปให้นะคะคือเขาถ่ายดัชชี่ด้วยกันมาก่อนเขาเขาก็ถ่ายคู่กันเลยนะคะเป็นแอดโฆษณาดัชชี่สมัยก่อนเนี่ยวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เนี่ยเขาก็จะอ่านหนังสือ The Boy หนังสือ The Boy เนี่ยก็จะ มันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้เด็กสมัยนี้เขาเปิดในมือถือแล้วเขาไม่อ่านแล้วมีคนเล่าให้เขาฟังเลยแล้วก็เอาภาพประกอบด้วยแต่ว่าวัยรุ่นยุคพี่เต๋าเนี่ยต้องอ่านจากหนังสือจะไปแผงหนังสือแล้วแล้วก็จะเห็นคนนี้บ่อยมากอาทิตย์ริว สมัยก่อนอย่างที่พี่เต๋าบอกเคยไปขายกระทงที่มอเกษตรเขาก็มากับแฟนแล้วเขาก็มาอุดหนุนกระทงพี่ด้วยเขาเป็นคนน่ารักนะเป็นคน nice นะไม่หยิ่งนะคะเป็นคนไม่หยิ่งนะคะหน้าหวานหวานนะคะเป็นคนตัวไม่ได้สูงนะตัวเล็กนะคะหน้าหวานใช่ตอนนั้นเป็นหนุ่มสุราษฎร์นะคะเป็นคนใต้นะคะหนุ่มสุราษฎร์ธานี อ๋อเขาเขาเขาให้สัมภาษณ์อมรินทร์เมื่อเช้าพี่เต๋านั่งดูนะคะเพราะว่า เขาก็อยู่คอนโดกับแฟนนั่นแหละแต่ว่าลูกเขาสามคนเนี่ยไม่ได้เจอก็ผ่านทางดูก็ผ่านทาง อินสตาแกรม ดูผ่านทาง Facebook มากกว่า แล้วก็ ไบโพล่าเนี่ยเคยเป็นนานแล้วแต่ปัจจุบันเขาไม่ได้กินยาแล้วนะคะเขาก็อาการดีขึ้นเขาขายของเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะขายแถวตลาดปัฐวิกรณ์นะคะเป็นตลาดที่มีคนใต้ขายกันเยอะเสื้อผ้ามือสองก็แถวแถวบ้านพี่เต๋าด้วยแหละค่ะเราก็เพิ่งรู้เนาะ แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยแม่เขาสัมภาษณ์แม่ค้าข้างๆเขาก็บอกว่าหน้าคุ้นๆแต่ว่าแต่คงคิดว่าไม่ใช่พระเอกนะฮะแล้วตอนหลังนักข่าวก็ไปถามเยอะสัมภาษณ์เยอะนะคะ ก็เขานั่งอืมเขาบอกว่าสาเหตุที่งานของเขาไม่มีเลยเนี่ยคือวันนั้นเนี่ย เขาไปสารภาพกับผู้บริหารบอกว่าเขามีลูกและผู้บริหารว่างั้นจบแล้วผู้บริหารพูดคำนี้อันนี้เขาสัมภาษณ์เขาให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์นะคะนี่แกะคำสัมภาษณ์มาให้เลย เขาบอกว่าจบแล้วจบแล้วพอจบแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ ไม่มีงานงานมันก็น้อยลง แล้วตอนหลังเห็นว่ามีเรื่องมีราวกับแม่ยงแม่ยายอะไรอีกนะคะ แล้วก็พี่เต๋าจำได้ว่าเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วเขาเหมือนเขาเปิดบริษัทเป็นเป็น production house นะเป็นบริษัทเกี่ยวกับรับผลิตรายการทีวี นะคะเป็นตัดต่อเป็นเป็นทาวน์โฮมนะคะมีลูกน้องลูกน้อง พอผ่านไปเนี่ยมาเจอภาพนี้ทุกคนตกใจกันหมด ทุกคนตกใจกันหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะเกิดอะไรขึ้นชีวิตแบบ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะพลิกไปเลยจากพระเอกดังนะคะ พระเอกดังยุคเก้าสิบหลายคนเป็นนะคะแต่หลายคนเขาก็ยังมีครอบครัวคอย support เพื่อนพี่เต๋าก็เป็นดาราดังในยุคเก้าสิบก็ ก็หมด หมด หมดตัวนะหมดตัวแต่โชคดีที่ยังมีครอบครัวคอย support บางคนก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่สหรัฐอเมริกา บางคนก็ เปลี่ยน จากการเป็นคนในวงการบันเทิงก็ไปเป็นพนักงานประจำบางคนก็ไปเปิดธุรกิจที่บ้านเกิดของตัวเอง มันมันก็แล้วแต่นะคะว่าเขาถนัดแบบไหนบางคนเขาก็มีที่บ้านเขามีธุรกิจเขาก็ไปกลับไปอยู่ธุรกิจที่บ้าน บางทีเนี่ยเราว่าเขาคุ้นหน้าคุ้นตาคนนี้มากเลยทำไมเขาอ้วนจัง อ๋อเขาเป็นดาราเขาเป็นพระเอกยุคเก้าสิบนะคะเคยเจอหลายคนนะคะเคยเจอหลายคนคือเขาเปลี่ยนไปเลยเขาทิ้งวงการคือเขาทิ้งเลยนะคะเขาไม่เอาเลยกับวงการบันเทิงเขาไม่เอาเลยนะคะเขาก็ออกจากวงการไปเลยหลายคนนะคะ เคยเจอระดับพระเอกช่องเนี่ยก็เดินผ่านกัน คือสมัยก่อนเราเราจัดงานพวก Top Award Star Party เราก็เคยเชิญเข้ามาตอนนั้นเขาผอมนะเป็นพระเอกช่องนะคะ แล้วก็ ไปเจอเขาหน้าตรงรัชดาตรงแถวโรบินสันตอนนั้นยังเป็นโรบินสันอยู่เนาะ โอ้โหคุณผู้ชมน่าจะประมาณ น่าจะประมาณร้อยกว่าโลอ่ะ พระเอกนะพระเอกช่องนะมากสีด้วยร้อยกว่าโลเดินผ่านแล้วเราบอกเฮ้ยพี่คนนี้เราจำได้เราเป็นคน take care เขางาน Star Party กับงาน Top Award นี่ว่า แล้วเขาออกจากวงการไปเลยนะคะออกจากวงการไปเลย แล้วก็ไปทำธุรกิจ รู้สึกว่าที่แถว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 จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะไปเปิดรีสอร์ทไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยที่แถวเพชรบูรณ์ รู้จักเมื่อก่อนตัวขนาดนี้ตัวกลายเป็นอย่างเงี้ย นะคะหลายคนนะคะเขาไปแบบไม่ไม่หันกลับวงการเลยนะคะ ไปแบบไม่หันกลับคนที่ก็ไปแบบไม่หันกลับวงการมาอีกเลยตั้งแต่ยุคยุคแรกๆที่พี่เต๋ายุคประมาณเก้าสิบก็คือคุณจุ๋มแสงระวีอัศวรักษ์ พี่จุ๋มตอนนั้นไปในไปเลยนะคะออกจากวงการแต่งงานเลย ตอนนั้นเป็นนางเอกนะคะนางเอก แล้วก็ เป็นนางเอกเป็นนางเอกละครแล้วก็ออกจากวงการเลยแต่งงานเลย ปัจจุบันเมื่อหลายปีก่อน เมื่อหลายปีก่อนเนาะ ก่อนโควิดมั้งไปออกงานคู่กับงานหนังของสามีนะคะ พี่จุ๋มเขาก็บอกเขาเป็นคนหนึ่งที่หันหลังคือหันหลังเลย หันหลังคือหันหลังเลย ไม่หันกลับมาอีกแล้ว ออกจากวงการคือออกเลย ไม่หันกลับมาอีกแล้ว นะคะ อาทิตย์ริวก็คงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันคือหันหลังให้ก็คือหันหลังเลยแต่ถามว่าเขาคงอยากจะมีงานไหมเขาคงอยากจะมี แต่เราไม่สามารถที่จะคอนแทคเขาได้ติดต่อเขาได้เขาก็เลยหายไปหรือมันเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเรื่องราวมันผ่านมานานมากแล้วนะคะยังไงก็ใครที่ เห็นผ่านตลาดแล้วเจอเขาขายของไว้อุดหนุนเขาหน่อยนะคะแล้วก็ขอเบอร์ขอคอนแทคเขาไว้ด้วยก็แล้วกันเผื่อบางคนเขาอยากจะเอาออกไปออกรายการสัมภาษณ์ ได้ ค่าขนมค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกรายการพวกนี้ก็เขาก็ให้นะคะ หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ อาจจะให้กลับมาเล่นละครละครก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะคะก็น่าสงสารเขานะคะเพราะเขาเป็นคนน่ารักนะคะนิสัยดีนะคะเป็นคน nice มากนะคะ เขาเป็นคน nice เลยนะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนน่ารักมากเลยนะคะสงสารเขานะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้อาทิตย์ริวด้วยนะคะอ่ะ หมดแล้วใช่ไหมล่ะ มีข่าวหนึ่งใช่ไหม อืมนะคะเขาบอกว่าแจ๊สเหรอภูมิใจผ่อนรถหรูสิบสองล้านหมดภายในหนึ่งปีโหก็งานเยอะขนาดนี้ก็ต้องผ่อนหมดสิครับพี่แจ๊สขา ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะขยันรับงานรัวๆนะคะตั้งใจทำงานสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆอยู่บ่อยๆล่าสุดเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนี่กับแจ๊สนะคะสปุกนิกนะคะปาปิยองนะคะกุ๊กกุ๊กนะคะโดยแจ๊สได้ออกมาโพสต์คลิปว่าในผ่านทาง TikTok ส่วนตัวนะคะด้วยความภาคภูมิใจในตัวเองว่ารถนะคะหรูในราคาสิบสองล้านนะคะที่เพิ่งถอยมาได้ปีกว่าได้ผ่อนหมดแล้วนะครับอู้ดีใจด้วยรถนี้หรือเปล่าที่เขาโดนยึดๆกันของตำรวจคนนั้นนะที่มีข่าวกับดิวอริสลา <laughs> รถนี้แหละค่ะนะคะสิบสองล้านเลยนะคะโอ้แพงกว่าบ้านอีกนะคะซึ่งแจ๊สเองก็ได้ระบุข้อความด้วยความดีใจว่าผ่อนหมดแล้วเว้ยนะคะด้วยน้ำพักน้ำแรงก็งานเยอะนะคะงานเยอะโฆษณาก็มีนี่เห็นใน YouTube อยู่ ด้วยนะคะสองมือสองตีนนะคะขอบคุณนะคะคนล้างด้วยนะครับนะคะแดดจะร้อนหรือจะหนาวก็จะล้างให้ทุกทุกวันนะคะรถในรถในฝันนะคะคันเดียวเท่านั้นนะคะด้วยน้ำพักน้ำแรงทำงานสุจริตนะคะใครมีฝันสู้ๆนะครับนะคะขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับทุกท่านครับนะคะนี่เขาเขาทำงานเยอะทำงานเยอะค่ะงานเขามีเยอะ งานมีทุกวัน งานมีทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องผ่อนหมดไว อย่างไอเราในงานมันมีทุกวันเหมือนกันแต่เงินก็ยังเท่าเดิมจะให้ผ่อนหมดไวก็คงลำบากนะคะเพราะเราต้องกินต้องใช้ด้วยนะคะยังไงก็ดีใจกับแจ๊สด้วยนะคะอ้าวเวลาหมดแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะมิ้นชันตาบีจีนะคะคุณผู้ชมนะคะ ปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อให้ทานขมิ้นชันและเลือกขมิ้นชันตาบีจีนะฮะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะฮะราคาหนึ่งกล่องเนี่ยนะหนึ่งขวดเนี่ยหนึ่งกระปุกเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณซื้อห้ากระปุกเนี่ยเราจะลดให้เหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสนใจหยิบโทรศัพท์มาได้เลยนะฮะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะฮะหรือไลน์แอดสุขภาพดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะพี่เต๋าพร้อมลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้โอมมาพาแม่ไปหาหมอนะฮะโอมก็มาแล้วนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ